ก็กระเสือกกระสนนิดนึงแต่ก็โอเค
Incoming in 30 seconds.
เหมยอีกแล้ว
Stay sharp. It's harder to keep you alive when you're distracted.
ทำไมตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงเหมือนกันนะหมวยอะ
กำลังดัง
Ice wall.
โอ้โหซอมบ้าเหรอใต้
5, 4,
ได้ยินเสียงปืนก็ไม่อยากเล่นกับมัน
1. Attackers incoming.
แล้วแทงกันไม่มาพี่ลิง
The payload.
พี่ลิงช้า
Don't fret.
โอ้โหเอาก่อนเลยเหรอฮันโซ
I see you.
รถกำลังไหล
โอ้โห
เฮ้ยฝากด้วย
โอ้โหโดนแทงอีกโอ้ข้างหลัง
I have you. Keep fighting.
ตายกันหมด
มันบื้อ
I'm under attack.
ไอ
Enemies, time to fight!
ใครจะยิงพี่ ลิงไหวเนี่ย
Taking care of you.
เขาเก่งอยู่นะฝั่งเรา น่าจะมาเป็นทีมอยู่
ฝั่งเราอะนะ
ฝั่งเขา
Don't fret. I see you. Helping you out.
ไม่เขาถ่วงเวลาเอาช่วยข้างหน้า
I've got you.
โอเค ช่วยกันยิงคนละนัดสองนัดเดี๋ยวเขาก็กลับ
Gotta go.
เฮ้ย
นี่ไง
สุดยอด มันจะแฮกกูตลอดเวลาเลยเหรอเพื่อน
ใช้ได้นะ
เล่นดีคนจีนแม่งเล่นเก่งมากสมบ้า
ผมต้องหัดปิงนะ
เออลืมปิงกัน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วซอมบ้าเปลี่ยนแล้วเป็นฟาร่าแทน
โอ้โหหนักกว่าเก่าไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
เหนือกว่าเก่าไง สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย มาแล้ว
ใครจะอยู่ก็อยู่
Healing you.
โอ้ย
Don't fret. I see you.
เดี๋ยวเพื่อน
I'm under attack.
โอ้โหฟาร่าดีนะเล่นดีจังเล ยเพื่อนโอ
Enemy in sight.
้
In keep MN.
ลิงกูก็ยุ่งอยู่ ลิงก็เข้าหลังอีก จังหวะดีจังเลย
60 seconds remaining. The payload has reached
ไปด่านรถไม่ทัน
I'm disappointed, Fariha.
แล้ว พี่ครับ แล้วกูจะฮิวพี่ยังไงอะ
มาช่วยกูหน่อยลิง
Enough whining.
You're powered up. Get in there.
ข้างหลังเหรอ
I have you. Keep fighting. Healing fortified. Healing you. In Chief MN.
Step right up.
พี่เปิดตรงนี้
ดีแล้วดีแล้วเขาเปิดไล่ฮันโซ
อ๋อ
Stand up straight.
ผมต้องเล่นลึกเหมือนเดิม
Yeah.
มาแล้วนะ
Targeting hostile. No wonder. Help me. I've got you.
ยังเล่นไม่ได้
เอ้ยจริงๆยืนตรงนั้นก่อนได้นะเต้ถ้าเขามาแล้วค่อยลง อะไร เอาตรงไหนก็ได้ไฮกราวที่เห็นกว้างๆ
Spotted an enemy.
เพราะผมต้องเล่นลึกแหละ ฝากฮิวก่อนนะ
อืม
ไม่อยากเปิดตำแหน่ง
Covering you. Getting drowsy?
You're powered up. Get in there.
Remaining.
I see you. Right away.
Helden sterben nicht.
สวยมากเต้
อุ้ย ไอสัตว์อันติลั่น โอ้ย
Yeah.
อ้าว
มีบ๊อบปะเขามีบ๊อบปะ
โอ้อันติลั่นน่าจะเสียดายอ่
สิบเปอร์สิบเปอร์
Help me.
ะ
30 seconds remaining.
เฮ้ย
อู้
I have you. Keep fighting.
โดนผมโดนผมโดนคนนะ
สวยลิง เรามีบ๊อบอยู่
10 seconds remaining.
It's just a scratch.
สวยโอ้โหเต้สวยจัด
You'll be fine. In keep MA. Not the first, not the last.
โอ้โหเต้สวยจัด
One. Complete.
เชี่ยเกมนี้ต้องความทรงจำว่ะเกมนี้ต้องเอาลงว่ะ
0
ต้องเอาลงเลยเหรอ
to 1.
มุมผมเห็นคุณแบบ คุณงานดีมากอ่ะ
ฟาร่าสินะ
แก้มือแก้มือ
โอ้นี่ปืนมันดังขนาดนี้เหรอแม็กคีอ่ะ
เขาวางแท็บปะจังไรปะ
ใช่ข้างหน้า
5, 4, 3,
วางระเบิดด้วยนะ
2,
ได้ยินเสียงอยู่
1.
เดี๋ยวเขาเล่นหนูด้วยวะเอาแล้วลงไปเหยียบทำไมอะเมื่อกี้
The payload.
เองนี่มันอะ
ก็มีเสียงอยู่นะ
เฮ้ยนี่ไง
ก็เอาเรื่อง
Taking care of you.
ระวังไดนาไมต์นะ นี่ไงไปสดใส่เขาละ ยิงได้ตัวหนึ่งเอาซะละ
Keep fighting.
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
We're outnumbered.
แอด
Be careful.
แอดบูทด้วยผมโดนอ่ะ
บูทเมอร์ซี่
ใช่ใช่ ข้างบนนะพี่มากระวังนะไอ้ยพี่มากจากแต่ต้องนะ
อุ้ยโอ้โห ยากยากยากรอหน่อยพี่ นายฮะ
Stand up straight.
โอ้ย
You need this.
เฮ้ยโดนอะไรวะ
I've got you.
อุ้ย
โอ้ยไรฮาร์ดพี่เอ้ย
Taking damage. Helping you out.
แล้วฝั่งเราไม่มีคนขึ้นเลยนะและไรฮาร์ดพี่ไม่รอเลย
Helden sterben nicht.
I have you. Keep fighting.
กูถามหน่อยมึงจะไปยังไงไรฮะ บนหัวแล้วยิงกดอยู่อย่างเงี้ย
มึงไปแล้วมันไปคนเดียวด้วยนะ ทิ้งสี่คนไว้
ขอบคุณครับ
หลัง
I needed that. I'm here. Keep fighting.
ยิงสู้มัน
Enough whining.
You're fine.
พี่จักรมาได้ป่ะพี่จักร
ไปเลยไปเลยไปเลย
Help me.
อุ้ยผมโดนบล็อก
โอ้โห
انتي بأمان. Pipe down.
เฮ้ยแอดระวัง
อุ้ยเชี่ย
บล็อกยังไม่อยู่ยังอยู่บล็อกอยู่
Nodding off.
โอ้โหเจอเซนทั้งเซนทั้งแอด โอ้โหโดนดึง
This is not the
นี่
เอาละ
end.
เอาแอดจริงๆเหรอโหแม่งแล้ว
คือถ้าเปลี่ยนเป็นลิงมาเนี่ย ยังไงก็ชนะ พอเป็นไลฮาร์ดแล้วมัน
หนักกว่าเดิมอ่ะ
เออ
60 seconds remaining.
You're powered up. Get in there.
เซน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 
เรียบร้อยพร้อมกัน
The payload's moving. About time. Taking care of you. I watch over you.
เอาให้ถึงก่อนโอเค โอเคโอ้โห เอาว่ะเกมนี้ต้องวินว่ะ เพื่อให้มันเป็น
I'm not finished.
ความทรงจำที่สมบูรณ์
I'm here. Keep fighting.
เออสวยมันต้องหนีเดี๋ยววะเพื่อน
Close your eyes.
โอ้โหโดนดึง เฮ้ยได้อยู่ บ๊อบสวยๆเลยอ้าวไม่สวย
ไม่สวยบอลไม่สวย
You'll have to try harder than that.
เฮ้ย้
โอ ย
Stand up straight. Helping you out.
The payload is approaching its destination.
No threat. I see you. That must sting. Help me. I appreciate the support.
โอ้ ย
We have superior numbers.
จังแรดเหี้ย
Taking care of you. Sleep tight.
60 seconds.
شكل مؤلم.
You really shouldn't have done that.
ผมครับเต้
I appreciate the support.
สวยเห็นไหมพอเป็นลิงปุ๊บมึงชนะแน่นอน
You're powered up. Get in there.
Salt for your wounds. You just needed a push.
ตันรถตันรถ เอ๋
Victory.
เข้าใจปะ